สวัสดีครับ เป็น
สวัสดี
ที่บอกครับชุดนี้เราจะ test อีซูซุตัวใหม่ให้ดูเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเติมน้ำมันกันไปก่อนนะครับแล้วเราจะไปวิ่งกันนะครับ นี้เราเติมสัก
เติมให้เต็มที่ขีดนั่นแหละ
อ่าเติมที่ขีดนะครับเดี๋ยวผมจะเติมเต็มขีดนี้นะครับ
ครับ
เราลอง
อันนี้ผู้จัดการร้านซูโม่ จะขับเองนะครับ เราจะเดินทางไปเส้นไหนครับ
อ่าวันนี้เราจะไปเส้นทางเดิมกันนะครับเราจะไปหา ที่สุพรรณบุรีนะครับที่
ที่เราคุยกันไว้ว่า
ศาลเจ้าวัดมังกรทองนะครับเดี๋ยวเราจะลองใช้เส้นทางเดิมนะครับกับตัวที่เราใช้พิสูจน์กับ ไททันนะครับ นะครับเนี่ยครับเราให้เห็นนะครับว่าเราเติมในขีดระดับนี้นะครับดูนี่ครับหน้างานนะครับแล้ววิ่งถึงนั่นเติมเท่าไหร่ เราจะเทให้ดูอีกครั้งครับว่าเติมไปเท่าไหร่นะครับ
เดี๋ยว ขอดูในเครื่องหน่อยนะครับ
ได้ครับได้ได้ อ่ะดูนะครับเนี่ยเสร็จแล้ว เราลองดูครับ ครับจากหน้างานก็ปกติเหมือนรถติดตั้ง เอ็น จี วี นะครับแล้วหัวหน้านี้ครับหม้อต้ม เอ็น จี วี นะครับหัวเติมแล้วก็มีหัวฉีดนะครับเข้าลูกกรองนะครับสายน้ำมันตัวนี้ถูกตัดออกจากปั๊มเลยนะครับที่มาจากถังนะครับเราตัดออกเลยนะครับไม่มีเมคสายโดยการม้วนขดอยู่ข้างในนะครับหรือต่อตรงคือปริมาณน้ำมันทั้งหมดที่จะลดไปก็คือลดจากกระบอกที่เติมอยู่นะครับ หน้างานก็จะมีแค่นี้เองนะครับจากการเติมนะครับแต่เราก็จะจะบอกได้ว่าวิ่งเท่าไหร่แล้วไปถึงนั่นเราจะเติมคือเราจะใช้ถ้วยตวงของลิตรเติมให้ดูนะครับว่าหมดไปเท่าไหร่จากการวิ่งจริงนะครับ เดี๋ยวเราไปพิสูจน์กันนะครับเดี๋ยวเราจะออกจากหน้าร้านแล้วเดินทางเส้นทางสายสุพรรณตลิ่งชันนะครับ สายนะครับ
ไม่ไม่มีการม้วน
นี่ครับต่อตรงลงไปเลยนะครับสู่ปั๊มเลยนะครับตัวนี้นะครับ นะครับ จะไม่มีการม้วนสายนะครับสังเกตได้ว่าจะไม่มีสายอะไรที่แปลกปลอมออกมาจากนั่นได้นะครับ คือหมดก็หมดจากตัวนี้โดยเฉพาะเลยนะครับนี่ให้เห็นจริงๆนะครับคือสายจากถังน้ำมันเราตัดทิ้งไปแล้วนะครับใช้ตัวนี้ตัวเดียวนะครับหมดก็หมดแค่นี้นะครับเราดูกระบอกนี้ก็มีความจุประมาณหนึ่งร้อยสามสิบนะครับชั่วโมงครับประมาณนี้ครับ ครับแต่เราจะใช้กระบอก ตัวนั้นตวงให้ดูนะครับว่าหมดไปเท่าไหร่กับระยะกิโลที่วิ่งไปนะครับ ครับผม ตอนนี้อยู่ที่ศูนย์ นะครับ